ยอดมาแล้วนะครับกับต้น Curry Leaf นะครับ Curry Leaf เป็นต้นแกงหรือต้น ใบไม้ที่เขาเอาไปไว้ทำแกงครับของชาวอินเดีย มันเกิดที่ทางฝั่งประเทศอินเดีย ปากีสถานนะอินเดียบังลาเทศแถวนู้นนะครับ อินเดียศรีลังกาบังลาเทศซึ่งลุงก็ไม่รู้อะตอนแรกมันก็เหมือนคล้ายๆคล้ายๆคากับไอ้ ต้นหมุยหอมบ้านเรา ก็ซื้อมาหลายครั้งต้นหมุยหอมแต่ว่าปลูกแล้วเขาบอกว่ามันไม่ใช่ลุงก็เลยไปลองดูพอดีเจอพี่นวลกำลังปลูกอยู่พี่นวลมีต้นพันธุ์ก็เลยให้พี่นวล ส่งเมล็ดมาให้เพาะแล้วก็เพาะก็ไม่งอกหรอกเพราะว่าเพาะไม่เป็น เนี่ยก็เลยบอกว่าพี่นวลเดี๋ยวตอนให้หน่อยพี่นวลบอกไม่ต้องตอนไม่ต้องตอนหรอกตัดเอากิ่งไปชำเลยนะก็เลยพี่นวล อุปการะ ตัดกิ่งแล้วส่งมาให้ชำดูอันนี้ทำมาประมาณเกือบ2 เดือนแล้วนะครับได้กิ่งใหญ่มากนะพี่นวลให้มาประมาณนี้นะ มัดหนึ่งนะครับแล้วก็ชำไว้นี่ก็เริ่มออกยอดแล้วเดี๋ยว รออีกพักฟื้นอีกสักพักหนึ่งแล้วค่อยเอาไปชำต่อในกระถางแล้วก็ปลูกนะครับ